สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับบ่นบาซ่านะครับ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อกองกลางในฝันของ hansi flick นะครับ เท้าความแบบนี้แล้วกันนะครับ เริ่มต้นจาก ช่วงต้นฤดูกาลจะมีดีลหนึ่งที่ เป็นดีลที่ ตามข่าว เขาจะบอกว่า hansi flick เป็นคน request มานะครับว่าต้องการตัวของดานี่โอโมนะครับเข้ามาอยู่ใน squad ของทีมในช่วง ตลาดเดือน เมษา ที่ผ่านมา คราวนี้ พอ โอโมย้ายมาหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอ้ย ดูเหมือนกองกลาง จริงๆแล้วมันจะล้นเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่พอ เขาย้ายมาแล้ว เล่นไปมันก็จะมีช่วงที่ดีและไม่ดีนะครับนะมีช่วงที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องมีช่วงที่ฟอร์มตกฟอร์มแผ่วอาการบาดเจ็บซึ่ง แน่นอนแหละเขามีโปรไฟล์ที่ค่อนข้าง ที่จะบาดเจ็บง่ายอยู่แล้วก็ไม่แปลกที่ มันจะเกิดขึ้น ในสีเสื้อของ barcelona นะครับ ย้อนมาที่ประเด็นเกี่ยวกับ กองกลางในฝันของ hansi flick เนาะ แน่นอนครับถ้า ให้ผมเดานะในใจของเขาในช่วงที่เขาคิดว่าเขาจะมา รับงานคุมทีม บาซ่าเนี่ยกองกลางในฝันของเขาเขาคงมองไว้ว่า ตัว เดยอง เปดี้และก็โอโม3ตัวเนี้ย จะเป็นกองกลางที่เขาจะ เลือกใช้ เป็นกองกลางที่ ตรงสเปคสำหรับเขามากที่สุด ยังไงนะครับ โดยพื้นฐานแล้วรูปแบบการเล่นของ hansi flick เวลาเขา build up เขาจะใช้ตัวเซนเตอร์2ตัวเป็นตัว control ball จ่ายไม่ว่าจะเป็นจ่ายคืนประตูจ่ายสลับกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี เดยองที่ จะดึงตัว ลงมาเพื่อที่จะรับบอลซึ่งมันเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วเดยองเขามีความสามารถในการที่ไม่ว่าจะ build up เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แก้ press อะไรพวกนี้มันคือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วซึ่งมันตอบโจทย์ตรงล็อกตรงสเปคของ hansi flick แน่นอนเพราะว่า ฟิกเองเขาไม่อยากใช้ตัวผู้เล่นในการ build up เยอะ เขาต้องการแค่ผู้รักษาประตูและเซนเตอร์2ตัวแล้วก็มีมิดฟิลด์มันก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า ผู้รักษาประตู1เซนเตอร์ยืน2คน แล้วก็จะเป็น กองกลางตัวรับอีก1คน เอาง่ายๆคือบิวจาก ข้างหลังเนี่ย4คน นอกนั้นน่ะเขาจะ เอาผู้เล่นไป overload ด้านบนให้หมดเลยนะครับ แล้วมันจะมี space ช่องว่างอยู่ จะสังเกตได้ว่า ไอตัว ถ้าเป็นเดยอง บางทีอ่ะ เขาแก้ขึ้นไปก็คือเหมือนเวลาเขาพลิกบอลแล้วผ่านขึ้นไปได้มันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นเยอะ กับอีกกรณีหนึ่งคือบางทีเดยองมัน drop ลงมาแล้วเพื่อนกองหลังเนี่ยอย่างคูบาซี่มันไม่จ่าย แต่มันจะจ่ายทะลุช่องขึ้นไป ซึ่ง มันทำให้ มันมี space ในการเล่น บางทีก็จ่ายไปถึงลาฟินยาเลย บางทีก็จ่ายไปถึงเลวานได้เลย เพราะฉะนั้น สเปคกองกลางในฝันของฟลิกก็คือ จะมีเดยองในนั้นอย่างแน่นอนนะครับ ลองสังเกตดูในช่วง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเดือนนี้เดือนที่ผ่านมานะเราจะเห็นได้ว่า3คนนี้เขาจะลงพร้อมกัน เขาจะลงพร้อมกัน บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็มันจะสะท้อนอะไรบางอย่างที่แต่ละคนจะมีจุดเด่น ที่จะคอยเกื้อหนุนกันเนาะ ต่อมา ตัวของเปดี้แน่นอนครับ อันนี้ขอไม่พูดถึงเยอะแล้วกัน เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าเขายังไงเขาดีอยู่แล้วเนาะ เปดี้มันก็จะเป็นในแนวตัวคุมจังหวะ ไม่ว่าจะเป็น control เกมนะสวิตช์บอลหรือแม้แต่ killer pass มัน ครบจบในตัวของเปดี้เองอยู่แล้วนะก็ไม่พูดถึงเยอะเพราะว่า น้องมันเก่งอยู่แล้ว โชว์ฟอร์มได้ดี ก็ ทุกๆอย่างทุกๆด้านผมว่าเปดี้มันทำได้ดีหมดอยู่แล้วเนาะ คราวนี้ มาถึงตัวที่ มันมีปัญหาตั้งแต่ตอนแรกหมายถึงว่าปัญหาในที่นี้คือคำถามตัวใหญ่ๆว่าซื้อมาทำไมอย่างโอโมเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าตัวของดานิโอโมเขามีความที่เวลาเขาเล่นกับบอลเขาเล่นได้น้อยจังหวะมันเหมือนเป็นตัวที่เหมือนจะไม่เด่นแต่พอขาดเข้าไปความไหลลื่นมันหายไป มันจะเป็นแบบนั้นครับเรา ลองนึกภาพดูว่าบางทีแบบ เปดี้จ่ายบอลมาเนี่ย แล้วโอโมเป็นคนรับบอลเขาจะใช้จังหวะนิดเดียวแล้วก็ สามารถจ่ายบอลต่อได้หรือจังหวะนิดเดียวเขาก็พลิกเข้ากรอบเขตโทษได้เลยเนี่ย มันจะเป็นเหมือน ความลงตัวที่ มันจะมีจุดเด่นของแต่ละคนมารวมกันแล้วมันกลมกล่อมครับมันลงตัว เดยองขึ้นบอลมาอย่างเงี้ยเปดี้เป็นตัว control เป็นตัวควบคุมเป็นตัวจ่ายเป็นตัว pass เป็นตัว pass master เป็นตัว killer อะไรแบบเนี้ย แล้วคราวนี้ไอ้เจ้า Olmo มันก็จะรับบอลต่อ แล้วก็มันจะพยายามหาจังหวะพลิกจังหวะเดียวปุ๊บหลุดอย่างเงี้ยหรือพลิกปุ๊บจ่ายปุ๊บหลุดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ มีจุดเด่นคนละแบบแล้วก็ พอแต่ละคนมันมีความสุดโต่งของตัวเองในแต่ละแบบพอเอามารวมกันทั้ง3คนมันเกื้อหนุนกันมากๆครับ มันก็เลยทำให้เกมที่ออกมาอย่างเจอเกมกับเบนฟิก้าเราจะเห็นบอลต่อที่ 1-2 1-2 อะไรเงี้ยแล้วมันลื่นไหลเนี่ยยิ่ง แมตช์กับ เบนฟิก้า อะไรอย่างเงี้ยที่เราชนะ ในบ้านมาได้ครับ ยิ่งแบบเห็นได้ชัดเลยว่ากองกลาง3ตัวเนี้ยมันคือกองกลางในฝันที่ฟิกเขาวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะใช้งาน เพราะว่ามีข่าวว่าแบบ จะขายเดยองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้ขาย เขาก็เลือกที่จะเก็บเอาไว้ ส่วนเปดี้ก็ หลังจากที่ เขาหายเจ็บกลับมาก็พยายาม สร้างความแข็งแรงความแข็งแกร่ง ให้เปดี้กลับมามีความฟิต มี แรงที่จะวิ่ง pressing อาการบาดเจ็บน้อยลงอะไรแบบนี้นะ พอทุกอย่างมัน ลงตัว มันก็ทำให้ฟิกเนี่ย ได้ใช้ทั้ง3คนนี้ร่วมกันก็เลยทำให้ ผลที่ออกมาหลังๆมาเราจะรู้สึกว่ากองกลางเราอ่ะมัน ลงตัวจริงๆนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับ3มิดฟิลด์ในฝันของ hansi flick เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่า เห็นด้วยกับผมหรือเปล่าหรือยังไงหรือชอบ อาจจะมีตัวสอดแทรกคนอื่นเข้ามาไหมหรือชอบคาซาโดมากกว่าหรืออะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูร่วมพูดคุยกันครับ แชร์มุมมอง ลองแชร์มุมมองกันเรามาแชร์ ความคิด ร่วมสนุกกัน ในสไตล์ แฟนๆบาซ่านะครับ ก็ตามชื่อวิดีโอครับหาเพื่อนคุย แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ